ถึงแล้วครับ รังใหญ่มากครับดูครับดูรังครับ น้ำหวานทั้งนั้นครับนี่ครับ นู่นครับ ก้อนใหญ่เลยครับ นู่นครับ ทั้งโค้งทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับ นู่นครับ ติดตาสวยมากครับ น้ำตลอดเลยครับนี่น้ำทั้งนั้นครับ นี่ครับ น้ำทั้งนั้นเลยครับนี่ หยอดในรังด้วยครับ ครับหยอดในรังเต็มเลยครับนะ น้ำหวานเลยครับนี่นี่พวกนี้น้ำหวานนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หยอดนี่ โอ้น้ำใหญ่ครับ โอ้โห หนูไม่ถึงครับสุดแขนเลยครับ ล็อกมาก เดือนห้าครับ ต่อจากรังเมื่อกี้ครับรังเมื่อกี้ ได้ไปห้าขวดครับ รังนี้อยู่ราวๆเจ็ดขวดแปดขวดได้ครับนี่น้ำทั้งนั้นเลยครับนี่ นี่ครับน้ำตลอดคอนเลยครับ น่าจะขอน้ำหมดเลยครับ รังนี้ไม่ไม่ไหวครับขึ้นยากเพราะรังใหญ่ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับเทียบกับตีนผม นี่ครับตีนท่านี้ครับพึ่ง ยังไปอีกครับ โอเคครับขอตัดก่อนครับ โอ้ยหอบสูงครับนี่มาดูครับ โอเคครับผม